คลิปนี้เนี่ยต้องบอกว่าใครเห็นก็บอกว่า เหมือนตายแล้วเกิดใหม่
จริงเหรอ
อ้าว
โอ้เป็นเหตุการณ์ที่เกือบจะทำให้เกิดอุบัติเหตุแล้วแต่ว่ามีบางสิ่งบางอย่างก็คือขนมเนี่ยมาช่วยชีวิตเอาไว้
อา
โอ้โห
อืม
ทำให้รอดพ้นจากอุบัติเหตุในครั้งนี้ไปได้นะครับไปชมคลิปนะฮะ
ดื่มง่ายจริง ลองเลย เข้ามาเด้งขาดเอวนุ่งยีนลี
อันนี้เป็นเสียงวิทยุเขาเนาะ
ไม่ใช่เสียงเพลงที่เราใส่นะฮะเนี่ยครับออกไปแล้ว
เขาเปิดเพลงอยู่ในรถไง
เดี๋ยวดูนะครับคุณผู้ชม
อุ๊ย
ว้ายว้าย
ว้าย
เนี่ย
อีกนิดเดียวอะ
อ๋อเพราะว่า
นี่แหละ
หันไปกินขนมใช่ไหมก็เลยชะลอโอ้ยตายแล้ว
ขนมช่วยชีวิตไว้ คือเป็นนาทีชีวิตที่ต้องบอกว่า ก็ถ้าออกไปเร็วกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่
จะเกิดอะไรขึ้น
ไม่เหลือ
อันเนี้ย
นี่คือเหมือนแบบดีนะที่แวะกินขนมแป๊บนึงแบบก็เลยชะลอ
เจ้าของรถเนี่ยเจ้าของคลิปเนี่ย
อุ๊ยขนลุกอะ
ก็คือเขาจอดอยู่ซ้าย
อา
เนาะจอดอยู่ซ้าย
ตายแล้ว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 
แกะขนมกินชิ้นหนึ่งคำหนึ่งอ่ะกัดแล้วถึงหักออกขวาเพื่อที่จะขับตรงไปตามปกติแต่ปรากฏว่าเนี่ยฮะก็ไปเจอรถพ่วงอ่ะ
ค่ะ
เออ
เสียหลักมาแล้วก็จะว่าหมุนก็ไม่หมุนหรอกแต่ก็คือหัวเนี่ยคือข้ามเลนมาแล้วก็คือแบบเสียหลักนะฮะ
คือนอกจากพี่คันนี้แล้วคันสีดำที่เพิ่งขับไปเมื่อกี้ก็โชคดีเหมือนกันนะ
อันนี้ผมไม่ได้สังเกตเดี๋ยวดูสิ
ฟิวไปแซงไปก่อนอะ
ใช่แซงขวาไปแล้ว
อ๋อที่ขึ้นไปก่อนใช่ไหม
เขาแซงไปก่อนอะ
เนี่ยเกือบจะถึง
อุ๊ย
เสี้ยววินาทีถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าช้ากว่านี้หรือเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงถ้าเร็วกว่านี้อีกหน่อยนึงสิเนาะ
ตัวรถอยู่แล้วอะ ใช่ใช่
มีการประสานงานกันเกิดขึ้นได้เลยนะ
ใช่ถึงบอกว่าถ้าไม่ได้แกะขนมกินน่ะ นะ นี่คันดำที่เพิ่ง
เนี่ยคันดำคันดำเดี๋ยวเห็นนะคันดำแซงไปเนี่ยก็โชคดีเหมือนกัน
เหมือนในหนังเลยอะ
ไปแล้วอะเมื่อกี้
ใช่
เหมือนในหนังเลยอะแต่ว่าหยุด
จริง
โอ้โฮน่ากลัว
ทันพอดีก็เลยเหตุการณ์ครั้งนี้ก็เลยไม่ได้มีใครได้รับบาดเจ็บนะครับ
ใช่ ใช่ก็เลยหยิบยกมาอันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเฉพาะเคสจริงๆนะคะที่บอกว่าขนมช่วยชีวิตแต่ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยไม่สนับสนุนให้กินขนมขณะขับรถนะ มันอันตราย
ไม่แต่นี่คือเขาจอดเข้าซ้ายแล้วอันนี้คือเขาก็จอดอยู่ไหลทาง
แต่นี่เขาจอดกินเป็นเรื่องเป็นราวไง เขาตบไฟกินข้างทางแล้วอะ
ไม่รู้ว่าตรงนี้เป็นร้านค้าด้วยหรือเปล่าเพราะว่าเห็นไหมจะมีรถจอดอยู่ไหลทางแบบ
อืม
หลายคันอยู่พอสมควรอะไรเงี้ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมรถที่เป็นรถพ่วงอ่ะเขาถึงเบรกเหมือนกันนะพยายามจะสอบถามทางเจ้าของคลิปเหมือนกันว่า
เออ
มีอะไรอยู่ถึงทำให้รถพ่วงคันนี้เบรกแต่ก็
เบรกกะทันหันอะเนาะ
ค่ะ
ยังไม่รู้สาเหตุเพราะว่าขับอยู่ดีๆก็คือเหมือนแบบเบรกแล้วมันก็เสียหลักเลยอะนะฮะ
เออ เสี้ยววินาทีจริงๆแฮะ
นั่นสิคะโอ้ฟาดเคราะห์ไป
<sighs>
นะคะ
ค่ะ